สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาอัปเดต Social ของน้องๆวง INTO วัน เหมือนเช่นเดิมค่ะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าช่วงก่อนหน้านี้น้องๆมาอัพรูปอัพคลิปอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่น้อง Nine เลยค่ะ น้อง Nine ก็มาอัพคลิปหล่อๆละมุนละมุนค่ะ แคปชั่น มาดูพระอาทิตย์ตกด้วยกัน น้อง Nine ลุคนี้ผู้ชายอบอุ่นมากเลยค่ะ แล้วก็มาอัพรูปอีกแคปชั่น just another selfie ค่ะ แล้วน้องก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น วอยอย่ามาฟาน ผมก็ลำบากเหมือนกัน ก็คือเจอลุคนี้ไปอีเม่ขอเป็นลมก่อนค่ะ ลูกหล่อน่ารักแล้วก็สดใสมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง Patrick ก็มาอัพคลิปแคปชั่น วันนี้หยินเฮาหยีเป็นไพ่อะไร วันที่ห้าเดือนห้าได้ยินมาว่าเริ่มต้นฤดูร้อนแล้ว แน่นอนว่าอยู่บ้านจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่สบายๆ หน้าร้อนมาไวมากมากินไอติมกัน น้องก็มาอัพคลิปวันสบายๆนะคะ ใส่เสื้อผ้าชิลๆแล้วก็หล่อมากเลยค่ะ ไปกินไอติมไปสวนสาธารณะ โอ้โห ก็คือมองเพลินมาก ต่อไปนะคะ น้องเคอหยีก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น รอนายเลิกเรียนนะคะ ก็คือน้อง Linmo เป็นแฟนคลับทิพย์ค่ะทุกคน เอ็นดูน้องทั้งสองคนมาก แล้วก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น ฉางชาเป็นที่ที่ดีที่หนึ่งเลยครับ ก็เป็นคลิปที่น้องเคยหยีกับน้อง Linmo ไปเที่ยวสวนสนุกกันค่ะทุกคน ได้เล่นเครื่องเล่นแล้วก็เล่นเกมเยอะแยะเลยค่ะ ได้เดินเที่ยวกันด้วยนะคะ นั่งมองน้องๆเที่ยวรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ แฟนๆก็ตามไปดูกันเต็มๆได้นะคะ คลิปมีประมาณเก้านาทีกว่าๆค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง Liuyu ก็มาอัพคลิปแคปชั่น ขอขอบคุณ ชินหัวเช่อสำหรับคำเชิญ นำเสนองาน หนึ่งร้อย ปีการก่อตั้ง Communist Youth League of China แสดงพลังของเยาวชนสานต่อความรุ่งโรจน์แห่งยุค ร่วมมือกันเพื่ออนาคต ต่อไปนะคะ น้อง Linmo ก็มาอัพคลิปแคปชั่น สวนสาธารณะที่ปากกิ่งสนุกมากจริงๆครับ ก็คือน้องลันลามากค่ะ ทุกคนอยากไปเที่ยวกับน้องมาก แล้วน้องนะคะก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น สอนการกระโดดสูงทุกคนที่อยากเรียนก็เก็ตขึ้นมาสิครับ เอ็นดูน้องมากทุกคน โอ้โห เจ็บไหมลูก ต่อไปนะคะ น้อง Jiayuan ก็มาอัพรูปแคปชั่น เกมแสงและเงาค่ะ ต่อไปนะคะ น้อง Boyuan ก็มาอัพคลิปแคปชั่น ซีรีส์ห้องซ้อมอัปเดตต่อเนื่อง วันนี้เอาเวอร์ชั่นไลฟ์ของ Special Flower มาฝาก เรียกได้ว่าเป็นเพลงที่ร้องยากที่สุดตั้งแต่ตั้งวงมาเลย มาใส่หูฟังจำลองความรู้สึกของผมที่กำลังร้องเพลงต่อหน้าคุณ น้องก็มาร้องเพลงแบบเวอร์ชันไลฟ์นะคะ ก็ตามไปฟังเต็มๆกันค่ะ ต่อไปนะคะน้อง AK ก็มาอัพรูปแคปชั่นเซลฟี่มันยาก ก็คืออยากจะบอกว่าไม่ยากเลยค่ะลูก หนูถ่ายยังไงหนูก็หล่อค่ะ ต่อไปนะคะน้อง Rikimaru ก็มาอัพคลิปเต้นแคปชั่นการจีค่ะเท่มากค่ะทุกคน แต่ตอนดึงกางเกงขึ้นนี่แอบตกใจ อีแม่ตกใจ ต่อไปนะคะน้อง Santa ก็มาอัพคลิปเต้นแคปชั่นเป็นรูปแว่นตาค่ะ น้องก็คือลันลามากลันลาตลอดนะคะ ถ้าได้เต้นเมื่อไหร่ก็ลันลา ต่อไปคนสุดท้ายนะคะ น้อง Mika ก็มาอัพคลิปแคปชั่น ผมมีความสุขมากๆที่ได้ร่วมงานกับหูหายเฉียนเหล่าซือในเพลงซีด มันเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำมากๆ และผมได้เรียนรู้เยอะมากๆเลย ผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ก็คือชอบมากค่ะลูก เท่มาก เซ็กซี่มาก อีแม่ชอบมาก อีแม่ save รัวๆๆเลยค่ะ stage นี้ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย